วันนี้วันเสาร์นะ เมื่อวานฝังศพพ่อ แล้วก็
Det är en gång.
ปวดขี้อะเข้าห้องน้ำ ปวดท้องเข้าห้องน้ำตอนเช้าตี 5 กว่าๆ ทำอะไรอ้วนไม่เล่น แล้วก็เล่นโทรศัพท์นอนไม่หลับ นี่ก็ใกล้ 8 โมงละ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปเอา
Åh!
เดี๋ยวจะไปเอาเขาเรียกว่าอะไร กรวดอะกรวด แต่งตัวพร้อมแล้ว โอ้ย ติด <laughs> เพราะว่า อันเนี้ยติดพลาสติกไว้จะไม่เคยทำสักทีเนี่ย เดือนหนึ่งละ ตั้งแต่ก่อนพ่อเสีย เดี๋ยวไปหลังบ้านกันจะไปเอาถัง ไว้ตักอะไรนะ กรวด เอ้ย โอ้ยลื่นหน่อยๆนะเนี่ย ถ้าล้มเนี่ยคือเจ็บ เหมือน-2 องศาไหม ไม่ได้ดู ของที่เก็บไม่ได้เอาอะไรมาคุมเลย เดี๋ยวเอาอันนี้ เอาพลั่วไปตักนะคะ อึ๊บ แล้วก็กระเป๋ง หากระเป๋งก่อนนะ จะรกๆหน่อย ก็ได้มาแล้วนะ ถังประมาณนี้ทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ แล้วก็ไซส์ถังแฟบนี่ด้วยนะ อุ้ยหนาวมือจังเลย Så เดี๋ยวไปเข้าบ้านก่อน แล้วว่าจะเอาอันเนี้ยไว้ใส่ทราย ที่แท้-4 องศา เอ้ย อึ๊บ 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 ฝาสีเขียวเหมือนทิ้งไปแล้วเลย โอ๊ย ตาฟานไป เนี่ย พื้นเป็นน้ำแข็งปกคลุม เห็นไหม เนี่ย ต้องระวังแบบเนี้ย ก็เลยใส่รองเท้า Hurกล้องเนี่ย Hur många ton tycker du de härเนี่ย ใช่เหรอ Förlåt ถั่วโทนนะบละ Det här måste till 20 ton. ตอนที่ไปส่งที่บ้านนะ ราคาเกือบ 2,000 อะแค่นิดเดียว อันนี้น่าจะแบบ 40 ตันเลยไหมเนี่ย 3-4 หมื่นบาท เราก็จะไปเอาทรายกัน ที่ทำงานเราก็คือตรงนั้นแหละ เอา small เลย lättare för mig att bära. มันแข็งนะ เพราะว่าเป็นน้ำแข็งแล้วมันติดติดกันอะตอนแรกนึกว่าตักง่าย โอ้เป็นน้ำแข็ง เหนื่อย ขุดเจอรูหนึ่งที่แบบสามารถเจาะได้ น้ำแข็งนะเนี่ย ต้องวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่ายังเปิดประตูไม่ได้ต้องเอาไฟหล่น เพราะว่าไอ้ตรงที่เป็นกุญแจ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะคล้ายๆแม่คะนิ้งหนาวๆมันเป็นแบบ มันก็เลยฝืด เป็นน้ำแข็งอะไรเงี้ยเกาะ ถูบ้านเสร็จแล้วก็คือไม่กวาดถูเลย ถูแบบ วันนี้แบบไม่ได้รีบมากไม่ได้ปัดฝุ่น คือถูอย่างเดียว แล้วก็กำลังจะล้างตู้เย็น เพราะว่าเดี๋ยววันนี้วันเสาร์ใช่ปะวันอังคารจะไปเที่ยว แล้วก็กลับวันศุกร์ก็กลัวแบบผักเหี่ยวหมด ก็เลยว่าจะมาตำส้มตำอยากจะหาอันนี้ก่อนหาข้าวเหนียวก่อนนะคะแล้วก็มีปลาทอดที่เหลือ อยู่น้อยหนึ่งทำอะไรกินดีข้าวเหนียวไม่มีหรอนางปองนางปองบ่มีอีลาบ่มีข้าวเหนียวอีลาบ่มีข้าวเหนียวที่แช่ฟรีซไว้หรอ บางครั้งแบบเวลารู้ตัวว่าจะกินข้าวไม่ทันก็ใส่ถุงแช่ฟรีซไว้นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกินข้าวเจ้าเอาโอ้มีไข่ต้มที่เหลือเมื่อวาน2ใบ ว่าจะเจียวไข่ด้วยโอ้ยไข่เหลือไข่ต้ม2ใบไข่สดเหลือ2ใบเอ้ยเดี๋ยวเจียวไข่ดีกว่าแล้วก็กินกับข้าวเจ้า แล้ววันอาทิตย์กินอะไรวะ ผัดข้าวเหรอ เพราะว่าผักเหลือเยอะมาก ผักเหลือแบบปาปริก้าเหลือมากเลยเดี๋ยวทำเครปให้พี่คิดดีกว่า วันนี้วันหยุดสุดๆแกตู เหมือนแบบเป็นอะไรที่ดีงามเพราะว่า ลงที่จริงอะลงทำงานไว้แบบจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ แบบลงยัดๆเลยนะแล้วก็แบบลงแบบว่า6 โมงเอ้ยไม่ใช่6 โมงประมาณ7 โมงแล้วก็เลิก4 โมงอะไรเงี้ยลงอย่างแยะ แล้วเขาได้วันแบบ ฝัง ไม่ใช่ฝังศพวันงานศพได้วันเวลางานศพสถานที่ว่างแบบว่าวันศุกร์พอดี <laughs> ก็เลยแบบว่าเอ้ยทำงาน4 วันแล้วก็หยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็ไปทำวันจันทร์วันหนึ่งแล้วก็ไปเที่ยวอย่างเงี้ยเนาะ สบาย เดี๋ยวจะล้างผักก่อนสิเพราะว่าจะทำส้มตำ เอ๊ะทำข้าวผัด ดีกว่า ไปละ ไปสับมะละกอก่อน
Julklapp.
อะไรพี่ไอ้
Mm.
สนบหำ
Det är en
เทียนหำ
gånglem.
<laughs> Vem ska ha den? Jo med!
Det är en gång. Jag köpte en bomba.
ไม่จริง
Jo.
อยู่นี่ทะลึ่ง Vaffeln, grädde, cheesecake, goulaschsoppa med köttfärs, pasta gratäng med köttfärs, biffar i krämig senapssås, pannkaka, lasagne, biffar ก็มีข้างหลังอีก เพียบเลย มี köttbullar 2 แพ็คแล้วก็พวกขนมปัง พาย Bröd bröd.